หากว่าการใช้ Smooth E ครีมแบบสูตรปกติยังให้ความกระจ่างใสไม่พอ ขอแนะนำให้ลองใช้สูตรนี้เลยค่ะ เนื่องจากมีสารสกัดธรรมชาติที่เข้มข้นจากเมวาไว้สามารถเติมสารอาหารให้กับผิวได้อย่างล้ำลึก ทำให้ผิวมีความกระจ่างใสโดยไม่ทำให้ผิวบางหรือเกิดการระคายเคือง และยังเพิ่มคุณค่าด้วยวิตามิน อี ซี เอ ที่ช่วยเพิ่มความนุ่มชุ่มชื้นให้แก่ผิว พร้อมช่วยแก้ปัญหาจุดด่างดำที่ฝังลึกได้อีกด้วย สำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางระคายเคืองแพ้ง่าย การเลือกใช้ครีมที่ช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงก็สามารถกู้ผิวเสียให้กลับมาเรียบเนียน ไร้สิวได้ ซึ่งในส่วนผสมของครีมสูตรนี้มีการใช้ส่วนผสมหลักๆจากใบบัวบก วิตามิน อี และดอกดาวเรือง โดยส่วนผสมเหล่านี้จะทำหน้าที่ในการเพิ่มความชุ่มชื้นและสร้างผิวให้แข็งแรง บวกกับซ่อมแซมผิวทำให้ช่วยลดการระคายเคืองลดรอยแดงต่างๆได้ดีค่ะ ผิวที่ขาดน้ำควรได้รับการบำรุงและเพิ่มความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก เพื่อช่วยฟื้นฟูความอิ่มน้ำในผิวตามธรรมชาติ และหลีกเลี่ยงปัญหาการเกิดผิวแห้งเป็นขุย ซึ่งครีมสูตรนี้จาก Smooth E ได้นำเอาส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มน้ำให้กับผิวไว้อย่างเข้มข้น พร้อมให้สัมผัสแบบเนื้อเจลครีมจึงทำให้ตัวครีมสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก ไม่ทำให้เหนียวเหนอะเหมาะกับทุกสภาพผิว และยังให้สัมผัสแบบ cooling effect ที่ช่วยทำให้ผิวเย็นสบายขึ้นด้วยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ได้รับความนิยมจากผู้ใช้งานมายาวนานในเมืองไทย เพราะนอกจากจะมีคุณภาพดีแล้วยังมีราคาย่อมเยาอีกด้วย ตัวครีมใช้ส่วนผสมที่สกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งวิตามินซี วิตามินอี อะโลวีรา โจโจบาออยล์ และ Centella Essence ซึ่งส่วนผสมเหล่านี้มีคุณสมบัติช่วยเติมน้ำให้ผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านทั้งยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำเพิ่มความสดใสให้กับผิวของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ สำหรับสาวๆที่ไม่ค่อยมีเวลาและต้องเร่งรีบในตอนเช้า ขอแนะนำให้ลองครีมสูตรนี้ซึ่งมีการผสมทั้งสารกันแดด บวกกับเป็น tinted ที่ช่วยปกปิดไปในตัวด้วยสำหรับสารบำรุงที่ใส่มานั้นจัดเต็มทั้งวิตามินซีอัลบูตินและวิตามินอีทำให้ช่วยบำรุงพร้อมกับปกปิดไปพร้อมๆกัน ซึ่งการบำรุงยังสามารถช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น พร้อมเพิ่มความกระจ่างใสและยังมีสารกันแดดที่เป็นแบบ organic sunscreen ด้วย คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด